สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุย การปลูกผัก ในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ หมายถึงว่าในพื้นที่ที่จำกัดนี่ เหมือนเราอยู่หออยู่คอนโดหรือบ้านเราไม่มีพื้นที่ นะครับ ถามว่าปลูกด้วยอะไรก็กระถางใบเล็กๆหรือไม่ขวดน้ำ ปี๊บขนมเจาะรู นะครับ เจาะรูข้างล่าง หรือไม่ก็ ล้อรถ ตะกร้าใบเล็กๆอะไรก็ได้ที่สามารถใส่ดินปลูกได้ เหมือนเราปลูกคะน้า ปลูกกะหล่ำปี ปลูกต้นอะไรก็ได้ที่ว่าเรา ที่ใช้พื้นที่ไม่มาก อยู่ได้ในกระถางหรือในตะกร้า เล็กๆนะครับ อันนี้จะประหยัด พื้นที่ และก็ ดูแลง่าย นะครับ เหมือนกะหล่ำปีปลูกใน ตะกร้าใบเล็กๆนะครับ ก็ปลูกได้ ไม่ยุ่งยาก แล้วก็วางตรงไหนก็ได้ขอให้แค่โดนแสงแดด นะครับ เอาที่ เราสะดวก นะครับ ถามว่า ปลูกตะไคร้ ก็ปลูกได้นะครับ ปลูกในตะกร้าใหญ่ๆที่ไม่ต้องกว้างมากแต่ขอให้ลึก ก็ปลูกได้ มันปลูกได้หลายชนิดครับ โหระพา ก็ปลูกได้ ต้นกะเพราหรือใบกะเพราเราก็เอามาปลูกได้ครับ เพราะมันใช้พื้นที่ ไม่เยอะ นะครับ ใช้พื้นที่นิดเดียวเอง นะครับ ก็ วันนี้มาแนะนำ วิธีการปลูก นะครับ ต้นไม้ ในพื้นที่ที่จำกัด นะครับ ในวิดีโอตัวนี้ ปลูกง่ายครับ ลองดู นะครับ ลองทำกันดู ถ้าขวดน้ำแล้วก็ หาตาปูหาอะไรก็ได้มาเจาะขวดน้ำให้เป็นรูเพื่อจะได้เวลาเรารดน้ำ จะได้ระบายน้ำ ออก จากขวดน้ำ ปี๊บเหมือนกันครับปี๊บขนมอะไรก็ได้ ต้องที่ถ้าว่า ไม่มีรูระบายเราก็มาเจาะรู เพื่อให้ระบายน้ำได้เวลาเรารดน้ำเนี่ยให้น้ำขังไม่งั้นต้นไม้มันจะ เน่าตายนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาแนะนำ วิธีปลูกผักอย่างง่าย นะครับ ถามว่าปลูกผักอะไรก็เนี่ยตามที่แนะนำไป หรือว่าเราคิดว่า ผักอะไรที่ปลูกได้เราก็ปลูกได้หมด นะครับ ที่ว่าใช้พื้นที่ปริมาณที่น้อย นะครับ การดูแล ไม่ยากนะครับ แค่ใส่ปุ๋ยสูตร15หรือเขาเรียกว่าสูตรเสมอ ใส่บำรุงไปนะครับสัก 4-5 เม็ด ไม่ต้องเยอะนะครับ รดน้ำพรวนดินพรวนดินก็พรวนง่ายหาช้อนหาส้อมอะไรก็ได้ครับเพราะมันใช้พื้นที่ที่ ไม่จำกัดใช้พื้นที่ที่จำกัด นะครับ เราจะย้ายเราจะตั้งวางตรงไหนก็ได้นะครับ ตั้งที่ระเบียง ตั้งหลังห้อง